ก่อนจะมาดิฉันก็แจ้งไปแล้วว่าดิฉันจะมาคนเดียว แต่คุณก็แล่นนำก้นฉันแล้วก็มาจมปูดปูดขับรถมา100กว่ากิโลเพื่อมาดูต้นไม้ต้นเดียวนี่เหรอมันไม่ใช่แค่ฉันนะที่อยากดูคุณไม่มืนตาเหรอคนแตกสวดสวดมาเต็มอยู่
เธอ เพิ่นว่า อินชอนวอนจูใช้เวลาขับรถมา1ชั่วโมงครึ่ง
125 กิโล
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนเพราะวันนี้เป็นวันปกติไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์กล้วยวอนจูตั้งเทอเลอร์อยู่กลางทุ่งนา
ต้นแปะ โอ้ที่รักมันสวยจริงๆฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
นั่นตัวบอกแล้วก็ยังว่ามันงาม
มันสิหงายหลัง <laughs> มันสิหงายหลังหรือว่าหงายหลัง
จบทริปใบไม้เปลี่ยนสีรอบนี้ถือว่าคุ้มเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีไม่ว่าจะที่ไหนคนเกาหลีเขาตื่นเต้นไม่ใช่แค่เรา
ค่ามาก
응? 다리 없어? 응? 졸려? <laughs> 졸려? 아? 어? 어? 어, ดัก 어?
ครบจบทีเดียวกลับบ้านได้ อีลุงตุงนังนิดหน่อย แต่ก็ได้มากับเขา 안녕하세요.